สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมนะ วันนี้ก็อยู่กับผม OverMos Channel และตอนนี้เราอยู่กับเกม Genshin Impact กันนะฮะ แล้วก็สำหรับในวิดีโอวันนี้นะฮะ เราจะมารีวิวหรือว่าพรีวิวฮะอาวุธใหม่ใน patch สามจุดเจ็ด กันเนาะ ซึ่ง patch สามจุดเจ็ด ฮะ เราจะมีอาวุธเพียงแค่ชิ้นเดียวเท่านั้นฮะ นั่นก็คือธนู สี่ ดาวฮะ แจกจากกิจกรรมด้วย ซึ่งตรงนี้ฮะถ้าเกิดว่าเพื่อนเนี่ยเล่นกิจกรรมมันครบฮะ เราสามารถได้ถึงขัดเกลา อาร์ ห้า กันเลยทีเดียวฮะ เรียกได้ว่าพลาดไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นฮะในคลิปนี้เราจะมารีวิวกันก่อนเลยฮะ ว่าเจ้าธนูอันนี้ฮะ มันสามารถทำอะไรได้ เอฟเฟกต์มันใช้งานยังไง มันทำงานยังไง แล้วก็มันใช้กับตัวละครอะไรดีๆ ใช้กับตัวละครอะไรเหมาะบ้างฮะ แล้วก็สุดท้ายแล้วเราคุ้มหรือเปล่าฮะ ที่จะอัพมันขึ้นมา ที่จะเสียของเนี่ยทำมันขึ้นมาเพื่อใช้งานหรือเปล่านะฮะ ในคลิปนี้ก็จะมีคำตอบให้เช่นเดียวกันฮะ เหมือนเดิมเลย เพื่อการเสียเวลานะฮะ ผมพาไปดูกันที่ความสามารถของอาวุธชิ้นนี้กันเลยดีกว่านะฮะ และก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปวิดีโอกันนะฮะ ก็รบกวนขอฝากสปอนเซอร์ ร้านรับเติมเกม ร้าน Easy Card ไว้ด้วยนะฮะ ที่จะเติมเกม Genshin ให้กับเพื่อนๆฮะ ได้ถูกกว่าเติมเองอย่างแน่นอนฮะ ไม่ว่าเติมผ่าน ไอ ดี Password หรือว่าเติมผ่าน ยู ไอ ดี ฮะ ราคาแพ็คก็ตามภาพได้ขึ้นให้ตรงนี้เลยนะ เพื่อนๆสามารถเลือกเติมได้ตามสะดวกเลยฮะ ที่สำคัญฮะ ทางร้านเนี่ยได้จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายฮะปลอดภัยไม่โดน refund อย่างแน่นอนฮะ ลิงก์ก็อยู่ทางใต้คลิปวิดีโอนี้แล้วนั่นเองนะฮะ สำหรับในส่วนทางด้านความสามารถของเจ้าธนูชิ้นนี้ฮะ หรือว่าอาวุธชิ้นนี้เนี่ยจะมาเป็นทางของธนูสี่ดาวฮะ แจกฟรีด้วยจากกิจกรรมและเราฮะสามารถขัดเกลาได้ถึง อาร์ ห้า ด้วย ทางด้านตรงภาพตรงนี้ฮะก็ซ้ายมือบนเนาะเป็นทางด้านของของขัดเกลาฮะ เราสามารถเอามาขัดเกลาได้จนถึง อาร์ ห้า เลย แต่ว่าต้องเล่นกิจกรรมให้ครบนั่นเองเนาะ ซึ่งตรงนี้ฮะเรามาดูกันดีกว่าฮะที่เลเวล เก้าสิบ ฮะ อัพตาแล้วเนี่ยจะมีโจมตีพื้นฐานอยู่ที่ ห้าร้อยหกสิบห้า แล้วก็ออฟรองเนี่ยเป็นพลังโจมตี ยี่สิบเจ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ ฮะ ถือว่าค่อนข้างโอเคเลย แล้วก็ของอัพเนี่ยหรือว่าของเลื่อนขั้นต่างๆฮะ ผมก็ขึ้นภาพเอาไว้ให้แล้ว ทางด้านขวามือบนตรงนี้เลยฮะ เดี๋ยวต่อไปเรามาดูกันที่เอฟเฟกต์ของธนูอันนี้กันบ้างดีกว่าเนาะ ซึ่งเอฟเฟกต์ฮะ ภายใน หก วินาทีหลังจากเราฮะทำการชาร์จโจมตีถูกศัตรูฮะค่าชำนาญธาตุฮะของตัวละครที่ถืออาวุธชิ้นนี้อยู่นะฮะจะเพิ่มขึ้น สี่สิบ หน่วย สี่สิบ หน่วยถือว่าค่อนข้างเยอะเลยฮะ แล้วก็ตรงนี้ฮะมันสามารถ stack ฮะทับกันได้สูงสุดถึง สอง ขั้นด้วยกัน แล้วก็ตรงนี้ฮะทุกๆ ศูนย์จุดห้า วินาทีจะเกิดขึ้นได้มากสุด หนึ่ง ครั้งฮะ ก็เรียกได้ว่า สี่สิบ ฮะ stack ไป สอง ขั้นก็เป็น แปดสิบ ถือว่าเพิ่มขึ้นแบบมหาศาลเลย เพิ่มขึ้นเยอะมากๆฮะ แล้วตรงนี้ฮะเป็นเพียงแค่ขัด อาร์ หนึ่ง เท่านั้นถ้าเกิดว่าขัด อาร์ ห้า เนี่ยจะเพิ่มขึ้นอยู่ที่ แปดสิบ หน่วยเลยนะฮะ แล้วก็สอง stack เนี่ยจะรวมกันเป็น หนึ่งร้อยหกสิบ หน่วยฮะ ซึ่งเพิ่มค่าชำนาญธาตุให้กับเราฮะ ค่อนข้างเยอะมากฮะ เพียงแค่การชาร์จโจมตีถูกศัตรูฮะ สองครั้ง สอง stack เนาะ ก็คือ หนึ่งร้อยหกสิบ หน่วยเลย ถือว่าเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลฮะ ซึ่งตัวละครที่พอใช้งานได้ พอใช้งานเหมาะนะฮะ ก็จะเหมาะกับตัวละครสายธนูที่เน้นไปที่การชาร์จโจมตีเป็นหลักเนาะ เพราะตรงนี้ฮะ ถึงแม้ว่ามันจะเก็บ stack ค่อนข้างง่าย แต่ว่าระยะเวลาเนี่ยมันอยู่ค่อนข้างน้อยฮะ มันอยู่แค่ หกวินาทีเท่านั้น เราจึงต้องทำการชาร์จโจมตีบ่อยๆฮะ แล้วก็ให้ถูกศัตรูด้วย เพื่อเป็นการ reset stack ฮะ แล้วก็เลี้ยง stack ไปได้เรื่อยๆเลย แล้วก็ตรงนี้ฮะ มันเน้นไปที่ค่าชำนาญธาตุเนาะ ก็ต้องหาตัวละครธนูเนี่ยที่เน้นชาร์จยิงด้วย แล้วก็เน้นค่าชำนาญธาตุด้วยฮะ ซึ่งตรงนี้ฮะผมก็คัดมาอยู่ที่ สาม ตัวละครตามภาพเนาะ เป็นตัวละครชาย เป็น Ganyu แล้วก็เป็นไทนาริฮะ ซึ่งแนวทางการใช้หรือว่า gameplay การเล่นการเก็บ stack เนี่ยก็คิดว่าไม่น่ายากฮะ ก็คือเขาเขียนว่าเมื่อเราชาร์จโจมตีถูกศัตรูนะฮะ ซึ่งตรงนี้ฮะเราเนี่ยใช้ตัวละครธนูไม่จำเป็นจะต้องชาร์จแบบเต็มๆก็ได้ฮะ เราแค่กดปุ่มตัว อาร์ หรือว่ากดเลงขึ้นมาเนี่ย แล้วก็ยิงธรรมดาออกไปเลยฮะ ตรงนี้เนี่ยนับว่าเป็นการชาร์จโจมตีแล้วฮะ ถ้าเกิดว่าถูกศัตรูเราได้ทันทีนะฮะหนึ่ง stack ฮะ ถูกอีกครั้งหนึ่งก็ได้สอง stack ด้วยตรงนี้ฮะ ถือว่าค่อนข้างดีมากๆ และก็สำหรับใครฮะที่เล่นเป็นตัวละครชาย และกด skill E ฮะให้กลายเป็นโหมดมีดฮะ และเราเนี่ยใช้การชาร์จโจมตีในโหมดมีดฮะ ผมเชื่อว่าตรงนี้เนี่ยก็ถือว่านับเหมือนกัน ได้ stack เช่นเดียวกันฮะ ชายจึงเป็นตัวละครที่สามารถใช้งานได้เช่นเดียวกันเนาะ คร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับวิธีการใช้งานก็เรียกได้ว่าไม่ยากเลย แต่ข้อเสียมันก็จะมีอยู่นิดนึงฮะ ก็คือมันเป็นพลังโจมตีที่ออฟรองฮะ เราจึงต้องทำ stack ฮะ พวกค่า cri rate ค่า crit damage หรือว่าค่าฟื้นฟูพลังงาน ก็จะค่อนข้างทำเยอะนิดนึงเนาะ เดี๋ยวต่อไปเราไปดูกันดีกว่าฮะ ว่าจะมีตัวละครอะไรบ้างที่พอใช้งานได้ใช้งานเหมาะฮะ แล้วตัวละครที่ไม่เหมาะเนี่ยมันไม่เหมาะเพราะอะไรฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย และก็สำหรับในส่วนต่อมานะฮะ เราจะพามาดูกันที่ตัวละครที่ใช้งานเหมาะกันก่อนเลยดีกว่าฮะ ตรงนี้ก็เป็นตัวละครธนูทั้งหมดเลยในเกม Genshin Impact ฮะ ณ ปัจจุบันนี้นะฮะ ก็เริ่มกันที่ตัวละครที่ใช้งานเหมาะตัวแรกเลยฮะ นั่นคือตัวของ Ganyu ฮะ ทำไม Ganyu ถึงเป็นตัวละครที่ใช้งานได้เหมาะฮะ เนื่องจากตัวละคร Ganyu เนี่ย gameplay หลักๆนะฮะ เราจะเอาไปเล่นเป็น combo ทางของ Reverse Melt หรือว่า combo ละลายฮะ ซึ่ง Ganyu เนี่ย damage หลักฮะมาจากการชาร์จยิง หรือว่าการชาร์จโจมตีเป็นหลักเลยนะฮะ แล้วก็ตัวละคร Ganyu เนี่ยมีการใช้ฮะค่า เอ ที เค ในการทำ damage ฮะ แล้วก็มีการใช้ค่าชำนาญธาตุในการผสมธาตุให้แรงขึ้นด้วย ตรงนี้ถือว่าเหมาะมากๆเลย แล้วก็ตัวละคร Ganyu ฮะ ยิงชาร์จโจมตีไปหนึ่งนัดฮะ มันจะแตะออกมาเป็นสองนัด ถ้าก็ว่า Ganyu เนี่ยจะเป็นตัวละครที่เก็บ stack ได้ง่าย แล้วก็เก็บ stack ได้อย่างรวดเร็วด้วยฮะ ตรงนี้ถือว่าคุ้มมาก ก็เลยได้ว่ายิงไปนัดแรกฮะ เก็บ stack เต็มเลย ครบเลยทันทีฮะ และ Ganyu เนี่ยยิงโจมตีชาร์จฮะ ค่อนข้างบ่อยอยู่แล้วฮะ และการที่เราเนี่ยขัด อาร์ ห้า ได้ค่าชำนาญธาตุมา หนึ่งร้อยหกสิบ ฮะ Ganyu ผสมธาตุฮะละลายทิ้งเนี่ยผมบอกเลยว่าโคตรแรงเลยฮะ แล้วก็แรงมากๆเลย แต่ก็จะมีข้อเสียฮะก็คือจะทำ stack ยากหน่อยฮะ แต่ว่า stat เนี่ยผมคิดว่าพอทำได้ก็ทำ stat ฮะคล้ายๆกับธนูเอมอสโบที่เป็นประจำตัวของตัวละคร Ganyu เลยฮะ ก็เรียกได้ว่าทำยากแต่ว่าไม่ยากจนเกินไปฮะ เพราะว่า Ganyu เนี่ยชาร์จโจมตีเขามีบวก crit rate อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วย ก็ถือว่าเหมาะกับตัวละคร Ganyu มากๆเลยนะฮะ ใครที่มี Ganyu แล้วยังไม่มีธนู ห้า ดาวฮะ อย่างเอมอสโบเนี่ยผมมองว่าสามารถขัดเกลาอันนี้ แล้วก็อัพฮะมาให้ตัวละคร Ganyu ใช้ได้ค่อนข้างดีเลย มันจะบวกชำนาญให้ค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะฮะ แล้วก็อีกหนึ่งตัวละครฮะที่ใช้งานได้ดี และก็เหมาะเหมือนกันฮะ นั่นก็คือไทนาริหรือว่าพี่ติ๊กของเรานั่นเองฮะสำหรับพี่ติ๊กฮะทำไมถึงใช้เหมาะนะฮะ ก็คล้ายๆกันเลยกับตัวละคร Ganyu นะทางด้านของตัวละครไทนาริเนี่ย gameplay หลักฮะก็คืออยู่ที่การชาร์จยิงอยู่แล้ว เราจะกด skill ธาตุฮะเพื่อให้ได้ stack มาแล้วก็ทำการชาร์จยิงฮะ ซึ่งการชาร์จยิงของตัวละครไทนาริก็สามารถชาร์จยิงได้เร็ว และเมื่อชาร์จยิงไปแล้วครั้งหนึ่งฮะ มันก็จะมีเม็ดฮะแตกออกมาอีก ก็จะเหตุผลเดียวกันเลยกับ Ganyu ฮะ มันจะเก็บ stack ได้ค่อนข้างง่าย และก็ค่อนข้างไวฮะ แล้วก็ตัวละครไทอาริเนี่ยถึงแม้ว่าจะเน้นค่าชำนาญธาตุเป็นหลักนะ แต่ว่าพลังโจมตีก็มีส่วนกับ damage พอสมควรเหมือนกัน ได้ออฟลองเป็นโจมตีไปฮะถือว่าได้ใช้ แล้วก็ตัวละครพิจิกเนี่ยใช้ชำนาญธาตุในการผสมธาตุกับธาตุไฟฟ้าเป็นหลักอยู่แล้วฮะ การที่เราชาร์จโจมตีครั้งเดียวเนี่ย stack เต็มเลย ได้ชำนาญฮะหนึ่งร้อยหกสิบ ถือว่าเยอะมากๆฮะ ตรงนี้ก็ถือเหมาะมากๆกับตัวละครไทอาริ แต่ว่าตรงนี้ก็จะมีข้อเสียฮะที่แตกต่างจาก Ganyu ฮะ Ganyu เนี่ยชาร์จยิงฮะเขามีบวก crit rate อยู่แล้ว แต่ว่าไทอาริเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่มีกลุ่มดาว มันก็จะไม่มีบวก crit rate ฮะทำให้เราจะต้องปั้น stack ของพี่ติ๊กฮะยากนิดนึง แต่ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยไม่ได้มีธนู ห้า ดาว ไม่ได้มีธนู crit rate crit damage จริงๆ ก็สามารถใช้งานธนูอันนี้ได้เช่นเดียวกันนั่นเองนะฮะ และก็สำหรับตัวละครธนูอื่นๆฮะสำหรับผมเนี่ยผมมองว่าตัวละครอื่นเนี่ยอาจจะไม่ค่อยเหมาะสักเท่าไหร่ฮะเอาเป็นว่าจะมีตัวละครอีกสองตัวที่พอใช้งานได้ฮะนั่นก็คือตัวของชายชายเนี่ยสามารถใช้งานได้อยู่แล้วฮะเพราะว่าชายเนี่ยเป็นตัวละครธนูที่เราเนี่ยสามารถกด skill ธาตุเนาะเขาจะเปลี่ยนฮะเป็นโหมดโจมตีประชิดหรือว่าโหมดมีดคู่ฮะซึ่งตรงนี้เราสามารถกดสแปมชาร์จตีเพื่อเอา stack เพื่อเก็บ stack เต็มได้แต่ว่าเนื่องจากชายครับปกติแล้วเนี่ยเราจะเล่นเป็นทางด้านของชายเนชั่นซึ่งชายเนี่ยจะเป็นคนแปะ combo หรือว่าแปะน้ำส่วนใหญ่ฮะไม่ได้เป็นคนปิด combo เซียงหลิงเนี่ยจะเป็นคนปิด combo เป็นหลักฮะหมายความว่าชายเนี่ยชำนาญธาตุฮะที่จากการกดบทมีดแล้วก็ชาร์จตีมาเนี่ยอาจจะไม่ค่อยได้ใช้หรือว่าอาจจะไม่ได้ใช้เลยแล้วชายเนี่ยเป็นตัวละครที่ต้องทำ crit rate ค่อนข้างเยอะอยู่แล้วฮะชายเนี่ยใช้งานได้แต่ผมมองว่าอาจจะไม่ค่อยเหมาะฮะเพื่อเนี่ยไปใช้ธนู crit rate crit damage ฮะทำเสร็จง่ายๆจะค่อนข้างเหมาะกับชายมากกว่านั่นเองนะฮะแล้วก็อีกหนึ่งตัวละครนะฮะที่ผมมองว่าใช้งานได้เหมือนกันนั่นก็คือแอมเบอร์เนาะซึ่งแอมเบอร์เนี่ยผมต้องขอบอกก่อนนะว่าผมไม่ค่อย ได้สัมผัสตัวละครตัวนี้สักเท่าไหร่ไม่ค่อยเล่นสักเท่าไหร่ฮะแต่ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยเล่นแอมเบอร์เป็นสายชาร์จยิงนู่นนี่นั่นเนี่ยชาร์จยิงตุ๊กตาเนี่ยผมคิดว่าถ้าเกิดว่าชาร์จยิงไปโดนศัตรูมันก็สามารถเก็บ stack ได้แล้วก็ใครเนี่ยที่เล่นเป็น combo ละลาย combo ระเหยเล่นกับธาตุนงธาตุน้ำธาตุน้ำแข็งเนี่ยคิดว่าถ้าเกิดว่ายิงเก็บ stack แล้วได้ชำนาญมาก็ถือว่าพอใช้งานได้เหมือนกันในตัวของแอมเบอร์นะอันนี้คือคร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะแล้วก็สำหรับตัวละครอื่นเนี่ยถามว่ามันใช้งานได้ไหมมันก็ใช้งานได้ฮะเพราะว่าอะไรฮะเพราะว่าการเก็บ stack เนี่ยเราแค่กดตัว R ชาร์จเล็งฮะยิงธรรมดาไม่ต้องชาร์จเต็มก็ได้ฮะถูกศัตรูสองครั้งฮะ stack ก็เต็มแล้วแต่ว่าตัวละครอื่นเนี่ยมันไม่ได้เน้นการชาร์จโจมตีเลยมันไม่เหมาะเลยฮะไม่ว่าจะเป็น Yoimiya เยรานเวนติฟิตหรือว่าโกโรหรือตัวอะไรก็ตามฮะที่นอกเหนือจากที่ผมพูดไปเนี่ยก็คือไม่ได้ใช้เลยเพราะฉะนั้นฮะใครที่มี Ganyu มีไทอาริฮะแล้วยังไม่มีธนูประจำตัวหรือว่าธนูห้าดาวหรือธนูสี่ดาวเนี่ยที่เพื่อนๆฮะทำเอาไว้แล้วก็สามารถฮะทำธนูจากกิจกรรมอันนี้ขัด อาร์ ห้า มาให้พี่ติ๊กใช้ได้มาให้ Ganyu ใช้ได้ฮะส่วนใครที่นอกเหนือจากนี้ฮะตัวละครอื่นๆเนี่ยณปัจจุบันผมไม่ค่อยแนะนำสักเท่าไหร่ฮะก็จะแนะนำเป็น Ganyu กับไทอาริฮะถ้าเกิดว่าใครเนี่ยมีห้าดาวอยู่แล้วหรือว่ามีอันดีๆอยู่แล้วเนี่ยก็ใช้อันเดิมไปได้เลยเนาะคร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้นั่นเองนะฮะโอเควันนั้นก็จบนะฮะสำหรับการไกด์รีวิวธนูอันใหม่ฮะใน patch สามจุดเจ็ด ฮะเป็นธนูแจกฟรีจากกิจกรรมแล้วก็ขัด อาร์ ห้า ได้ด้วยฮะเดี๋ยวเราจะมาฮะดูสรุปช่วงท้ายกันสักนิดหนึ่งดีกว่าเนาะก็สรุปคร่าวๆเลยนะสำหรับธนูอันนี้ฮะเป็นธนูที่ให้ค่าออฟล็อกฮะเป็นพลังโจมตีแล้วก็เมื่อเราเนี่ยทำการชาร์จโจมตีฮะสามารถเก็บ stack ฮะได้สูงสุดฮะขัด อาร์ ห้า ก็คือหนึ่งร้อยหกสิบชำนาญธาตุฮะถือว่าค่อนข้างเยอะมากเลยก็จะเหมาะฮะกับตัวละครจากพวกที่เน้นการชาร์จยิงชาร์จโจมตีเป็นหลักฮะเพราะว่าเวลาเนี่ยมันค่อนข้างน้อยต้องยิงเรื่อยๆเพื่อเก็บ stack เพื่อเลี้ยง stack ฮะผมจึงแนะนำอยู่ที่สองตัวละครฮะที่ใช้งานได้ดีณปัจจุบันฮะก็คือตัวของ Ganyu แล้วก็ตัวของไทนาริฮะแต่ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยมีธนู crit rate crit damage ธนูโจมตีที่เป็นห้าดาวอยู่แล้วเนี่ยผมก็จะแนะนำฮะให้ใช้ห้าดาวของเดิมไปได้เลยฮะส่วนใครที่มีสี่ดาวยังอัพมาเยอะหรือว่าอันดีๆเนี่ยยังไม่มีก็สามารถฮะเปลี่ยนมาใช้อันใหม่ได้เช่นเดียวกันส่วนตัวละครอื่นฮะนอกเหนือจากนี้เนี่ยผมไม่ค่อยแนะนำแล้วขอแนะนำเป็นแค่สองตัวละครฮะณปัจจุบันจะใช้ดีที่สุดฮะเพราะฉะนั้นฮะใครที่จะอัพใครที่จะไม่อัพเนี่ยก็ลองดูเนาะในอดีตเพื่อนเนี่ยมีธนูที่ใช้กับตัวละครนั้นๆหรือยังหรือว่ามีตัวละคร Ganyu หรือมีไทนาริหรือเปล่านั่นเองฮะคร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้เหมือนเดิมเลยใครที่มีคำถามฮะอะไรสงสัยตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์สอบถามผมได้ที่ล่างคลิปนี้เลยฮะและก็สำหรับใครฮะที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะแล้วก็ลืมกดปุ่มกระดิ่งติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ทางช่องผมเนาะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วครับผมนะบ๊ายบาย